สมาธิแล้วถอนจากสมาธิมาก็ได้บุญเยอะ ก็น้อมจิตเนี่ยอุทิศส่วนกุศลแด่เจ้าภาพ ผู้ที่มาทำบุญให้กำลังนี้เพราะเราได้กำลังนี้แหละมาบำเพ็ญ จึงได้คุณงามความดีอย่างนี้ อันนี้แต่ละท่านแต่ละองค์หลายท่านหลายองค์นี่รวมกัน อุทิศส่วนกุศลให้ก็ได้เยอะเฉพาะพวกเรา คำพูดว่าเฉพาะพวกเราหมายความว่า ผู้ที่อยู่ที่บ้านไม่ได้มานั้น โอกาสจะได้ก็น้อย ถึงแม้จะอนุโมทนาสาธุสาธุอยู่บ้านก็ได้น้อย ทำไมถึงได้น้อยมันไม่ได้เห็นกับตา ไม่เห็นกับตาไม่ได้ยินกับหู การน้อมลงสู่ศรัทธามันน้อย ความเชื่อถือมันน้อยอานิสงส์ถึงน้อย อย่างพวกเราที่มานี่ ได้ยินในหู ได้เห็นในตา ดูความเป็นอยู่ของพระสงฆ์เชื่อมั่นเหลือเกินว่า พวกท่านทั้งหลายเหล่านี้ได้กำลังจากพวกเราแล้ว ไม่ประพฤติเลวทรามเหมือนสงฆ์บางจำพวก ต้องตั้งใจประพฤติปฏิบัติแน่ๆอันนี้แน่นอน แต่สำหรับผู้อยู่บ้านนั้นก็แหมก็น่าเสียดาย แต่ถ้าไปทำที่บ้าน ปริมาณจำนวนของพระเณรน้อย อุทิศส่วนกุศลให้ก็ได้น้อยลงเพราะมีปริมาณจำนวนน้อย แต่ว่าผู้ที่ได้รับบุญกุศลนั้นเพิ่มไปสาร คือฝ่ายญาติผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้มีภารกิจที่จะปลีกมาได้ชั่วระยะ ก็ไม่ได้มาฟังพระสาธยายพระปริต ได้มาใส่บาตรรับศีลกันบ้าง ก็ยังได้บุญได้กุศลเพิ่มอันนี้เพิ่มปริมาณ และที่บ้านก็สาธยายพระปริตเกิดสวัสดิมงคลจากครอบครัว มันก็แตกต่างกันไป แต่ถ้าจะมามองถึงอานิสงส์ผลบุญกุศลแล้วโอ้ย เรามาอย่างนี้มันแน่นอน 100% สมบูรณ์ผลจริงๆสมบูรณ์จริงๆแม้แต่อาตมาเองนี่ ไม่ได้บริจาคร่วมแม้แต่บาทเดียว แต่ก็ถือว่าลูกศิษย์ทำก็เหมือนตัวเองทำ แล้วก็ได้ใส่บาตรร่วมกับลูกศิษย์เมื่อเช้านี้ ก็ได้คุยให้พรกับลูกศิษย์ไปตลอดจนจบเหมือนกัน ทำไปตัวเองให้อิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจปลื้มใจปิติใจ ดีอกดีใจกับลูกศิษย์ เราก็ได้บุญได้บารมีลูกศิษย์ก็ได้บุญได้กุศลได้บารมีด้วยอันนี้เป็นอย่างนั้นอันนี้น่าดีใจ และการทำอย่างนี้มันลำบากแต่มันดี มันลำบากยังไง ลำบากเพราะคนนี่ มันหลายจิตหลายใจ แต่อย่างก็พูดกันติดปากติดคอเสมอว่า นานาจิตตังนั่นแหละจิตมันไม่เหมือนกัน ความเห็นไม่เหมือนกันความเข้าใจไม่ถึงกันก็มักจะได้ยินได้ฟังเสมอว่า อะไรบ้านอยู่ที่นี่วัดอยู่ที่นี่ เสือกดันไปทำบุญถึงนู่น ไปทำไมมันเพราะอะไร โง่สิ้นดีงมงาย พระสงฆ์กับพระสงฆ์เหมือนกัน ศีล227เหมือนกัน เรื่องอะไรจะเสือกไปอย่างนั้น ไปอย่างนั้นอันตรายรอบด้าน บางที ยวดยานพาหนะวิ่งไปอาจจะไปทุ่มกันเข้า เป็นอันตรายเสียอวัยวะและอาจจะเสียชีวิตด้วย เสี่ยงต่ออันตรายทุกด้าน ทำอยู่ใกล้ๆแต่มันง่ายจะตายไปออกมาแค่นี้ทำแค่นี้ เดินมาก็ได้ไม่ต้องขี่รถได้อยู่ใกล้ๆก็ไม่อยากทำเสือกไม่รู้เรื่อง อันนี้ปากมนุษย์มันพูดกันอยู่ตลอดเวลา เราอย่าเอาปากหูปากหอย ปากกบปากเขียด คนไม่รู้ไม่มีสาระในตัวพูดอย่าไปฟัง ไม่จำเป็นจะต้องฟัง ของเรานี่ เราทำกันนี่ไม่ใช่ทำบุญ เรียกว่าทำกุศล อย่างเขาทำน่ะทำบุญ เขาทำบุญ พระมาอะไรก็ไม่รู้ใส่บาตรก็ใส่ทำก็ทำละหูละตา ไม่ได้ใช้สติปัญญาไม่ได้ใช้โยนิโสมนสิการจองตามความเป็นจริงนั่นที่เรียกว่าทำบุญ ทำบุญอย่างนี้ได้บุญไม่ได้ทำไมจะไม่ได้ ได้จะเปรียบเทียบได้ยังไงก็เปรียบเทียบได้ บางคนทำบุญประเภทนี้เกิดมาชาตินี้ เขาร่ำรวยมหาศาล มีเงินมีทองมากมาย แต่บางคนไม่รู้จักใช้เงิน บางคนได้เงินมานี่ทรมาน รักษาหวงแหนแต่จะใช้จะกินนี่โอ้ยมาเทียบกับเราแล้วเทียบกันไม่ติด เงินมากมายก่ายกอง น่าจะเสียสละเอาความสุขจากเงินบ้างไม่มีแต่ทุกข์กับทุกข์ อันนี้เขาร่ำรวยจริงแต่เขาไม่ได้ทำบุญหรอกชาตินี้ทำไมถึงไม่ทำ คือจิตใจไม่มีสติปัญญา แล้วไม่มีอุปนิสัยสืบเนื่อง อย่างพวกเราผู้ทำบุญอย่างนี้เป็นผู้ใคร่ครวญแล้วตรองแล้ววิเคราะห์แล้ว จึงทำลงไปเรียกว่าทำกุศล คำว่ากุศลเนี่ยก็เรียกว่ากุศโลบาย เป็นผู้ทำด้วยความแยบคายใช้สติปัญญาโดยรอบคอบ เป็นบุญเป็นกุศล กุศลนั้นเนี่ยมันมีนิสัยสืบเนื่องเพราะเป็นผู้ใช้สติปัญญา เกิดมาชาติใดจะยากจะจนก็ตาม หรือเกิดมาชาติใดจะมีสมบัติมากมายก็ดี จะต้องทุ่มเทเสียสละสมบัตินั้นในทางที่ควร คือสะสมบุญกุศล พยายามปลีกตัวแสวงหาความดี อาศัยปัจจัยบุญกุศลมันสร้างขึ้นให้ บุญเบื้องหลังอ่ะ มันสร้างขึ้นให้เหมือนปัจจุบันนี้เราอยู่นี่ เบื้องหลังของเรานั่นเนี่ยเบื้องหลังของเราสนับสนุนอยู่ นะปัจจุบันที่กำลังทำอยู่นี้ก็สนับสนุนบ้างแต่น้อย เรามีความเป็นอยู่เวลานี้ ตาไม่บอดหูไม่หนวก อวัยวะสมบูรณ์มีสติปัญญาอย่างดีฐานะความเป็นอยู่พอปลีกตัวมาทำความดีได้นั่นคือเบื้องหลังสนับสนุนมา เขาเรียกว่าบุญทุนเบื้องหลังหรือบุญเบื้องหลังสนับสนุนมา อันนี้เป็นอย่างนั้น ทีนี้ในเมื่อบุญเบื้องหลังสนับสนุนมา ถ้าเกิดไปทำต่อก็เหมือนพวกเขาเหล่านั้น ทำบุญอย่างเดียวไม่ได้ทำกุศล ก็ไม่มีอะไรเป็นนิสัยที่สืบเนื่องต่อเขาก็กินแต่ทรัพย์สมบัติเก่าๆเวลาเขาตายไปแล้วเกิดมาชาติใหม่เป็นคนจนไม่มีอะไรกินกันต่อไปแล้วลำบากต้องรับจ้างหามื้อกินมื้อ อย่างพวกเรานี่ พวกเราไม่ประมาท ถึงแม้ฐานะความเป็นอยู่ของเราจะแค่นี้ พวกเราก็ไม่ประมาท พวกเราก็พยายามเอาสิ่งที่พวกเราแสวงหามาได้ด้วยความบริสุทธิ์ มาแลกก็บุญกุศลไว้เพื่อชาติต่อไปแล้วก็ทุ่มของเราเทของเรามีนิสัยมันเนื่องมันสืบมาเรียกว่าผู้ไม่ประมาท เปรียบเสมือนชาวนา พอทำนาแล้วโอ้โหขึ้นยุ่งเลยเต็มยุ่งเหลือหลาย ข้าวเราเยอะไม่ต้องทำแล้วนะหยุด พอปีนี้รับทานไปรับผ่านไปหมด อาปีหน้าล่ะไม่จะทำมันก็ไม่มีในเมื่อมันไม่มีล่ะเราก็ต้องไปหารับจ้างรับวานกินกันชั้นใดก็เหมือนกัน ปัจจุบันนี้ ของเก่าสนับสนุนมา ถ้าเราไม่ทำของใหม่เพื่อชาติต่อไปก็เหมือนกันนั่นแหละอันนี้พอนี้ก็ขอให้ตั้งใจ เชื่อเหลือเกินว่าพวกเราผู้สร้าง กุศลกิจเนี่ย หรือกุศลเจตนาอันดีที่ทำลงไปต้องใช้ควรตรองวิเคราะห์ ถึงเนื้อนาบุญอันประเสริฐอยู่ที่ไหนเสียสละทุ่มเทนี้ย่อมเป็นนิสัยสืบเนื่อง แม้ว่าจะไปตกอยู่แห่งหนตำบลใด ก็ไม่ หลงไหลไม่หลงไหลหมายความว่าไม่หลงไม่ลืมความดีไม่หลงไหลไปในทางชั่ว พระพุทธเจ้าจึงมีบาลีว่าอย่างชัดเจนว่า อมุนโหกลังกโลนตี ผู้ทำความดีแล้วด้วยสติปัญญาอันงาม ย่อมเป็นผู้ไม่หลงตาย หรือไม่หลงไหลไปในทางที่ชั่วและไม่หลงลืมในบุญกุศลที่กระทำไว้ทุกอันในวันจะจากล่าง สามารถรวบรวมตะล่อมความดีเหล่านั้นมาไว้ในหัวอก ในเมื่อจุติต่ำที่สุดสุคติภพสวรรค์ ชั้นกลางพรหมโลกสูงสุดพระนิพพานแน่นอนของผู้นั้นอันนี้เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นพวกเราทุกท่านทุกคนตั้งอกตั้งใจกัน ตั้งอกตั้งใจให้ดีชาตินี้เป็นอย่างนี้แหละ บุญทุนเบื้องหลังของเรามาขนาดไหน เราเกิดเป็นคนมากี่แสนชาติแล้วถึงได้เป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดเป็นคนมาชาติเดียวปับปับเปื่อแล้วเลือน หรือเกิดเป็นคนมาชาติเดียวก็ดุเกิดเป็นคนมาน้อยชาติก็ดุทำไมดุ นิสัยสัตว์เดรัจฉานมันฝังมามันติดมา สัตว์เดรัจฉานเห็นแก่ตัวดุ สัตว์เดรัจฉานชอบกัดกันชอบใช้กำลังเข้าประหัตประหารกันแย่งกันชิงกัน อันนั้นก็เรียกว่าเยี่ยงอย่างสัตว์เดรัจฉาน ผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ใหม่ๆ นิสัยสัตว์เดรัจฉานมันมากก็เอาละเอาเปรียบคนอื่นกดขี่ข่มเหงคนอื่น ดุดันอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นมันเห็นได้ชัด อย่างพวกเรานี่มีความโอบอ้อมอารีต่อกัน มีความรักกันนับถือกันในเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย พร้อมทั้งลูกพ่อเดียวกันนี่มองเห็นหน้ากันก็ชอบใจกันดีใจกันวิ่งก็จับมือถือแขนเข้าวิ่งก็ไปยกมือกราบมือไหว้กันแสดงความดีอกดีใจอันเนี้ยมองดูลึกๆสิอะไรทำให้เรานี่มีความอ่อนน้อม อะไรความดุดันทั้งหลายทั้งปวงหมดไปได้ อันเนี้ยเรามองดูเถอะ ถ้าเราไม่ใช่เกิดมาเป็นมนุษย์หลายชาติ ไม่ได้สร้างบารมีไม่เคยจากศาสนาเจอศาสนามาแล้วทำไมสิ่งเหล่านั้นมันจะลดละมันไม่ลดหรอก มันก็เต็มอัดแน่นอยู่นั่นแหละไอ้นิสัยสัตว์เดรัจฉานนั่นนะแต่อันนี้นิสัยสัตว์เดรัจฉานมันหมดไปแล้วหมดไปหมดไปมีแต่ความเป็นมนุษย์ มนุษย์แปลว่าผู้มีจิตใจอันสูง มีความอบอ้อมอารีต่อกันมีความรักกันเอ็นดูกันสงเคราะห์กัน มีการชวนกันสร้างความดีเท่านั้น อันเนี้ย พวกเราเป็นมนุษย์มาสืบเนื่องจนนิสัยของสัตว์หมด มีแต่นิสัยของความเป็นมนุษย์ อย่างสมบูรณ์อยู่เท่านั้นและมนุษย์ก็ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา มนุษย์ผู้มีศีลธรรมมนุษย์ผู้มีบารมีมีทานศีลภาวนาอบรมไว้ดีแล้วอันนี้เป็นอย่างนั้นนะอันนี้ โอ้ยมันเสร็จแล้วนี่นะแม่ได้ยินเสียงปองแปงโนเขาไม่เสร็จโอ้ยเอาละไม่ต้องเอวังสันทพานยะถา ยะถายะถา สมาธิแล้วถอนจากสมาธิมาก็ได้บุญเยอะ ก็น้อมจิตเนี่ยอุทิศส่วนกุศลแด่เจ้าภาพ ผู้ที่มาทำบุญให้กำลังนี้เพราะเราได้กำลังนี้แหละมาบำเพ็ญ จึงได้คุณงามความดีอย่างนี้ อันนี้แต่ละท่านแต่ละองค์หลายท่านหลายองค์นี่รวมกันอุทิศส่วนกุศลให้ก็ได้เยอะเฉพาะพวกเรา คำพูดว่าเฉพาะพวกเราหมายความว่า ผู้ที่อยู่ที่บ้านไม่ได้มานั้น โอกาสจะได้ก็น้อย ถึงแม้จะอนุโมทนาสาธุสาธุอยู่บ้านก็ได้น้อย ทำไมถึงได้น้อยมันไม่ได้เห็นกับตา ไม่เห็นกับตาไม่ได้ยินกับหู การน้อมลงสู่ศรัทธามันน้อย ความเชื่อถือมันน้อยอานิสงส์ถึงน้อย อย่างพวกเราที่มานี่ ได้ยินในหู ได้เห็นในตา ดูความเป็นอยู่ของพระสงฆ์เชื่อมั่นเหลือเกินว่า พวกท่านทั้งหลายเหล่านี้ได้กำลังจากพวกเราแล้ว ไม่ประพฤติเลวทรามเหมือนสงฆ์บางจำพวก ต้องตั้งใจประพฤติปฏิบัติแน่ๆอันนี้แน่นอน แต่สำหรับผู้อยู่บ้านนั้นก็แหมก็น่าเสียดาย แต่ถ้าไปทำที่บ้าน ปริมาณจำนวนของพระเณรน้อย อุทิศส่วนกุศลให้ก็ได้น้อยลงเพราะมีปริมาณจำนวนน้อย แต่ว่าผู้ที่ได้รับบุญกุศลนั้นเพิ่มไปสาร คือฝ่ายญาติผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้มีภารกิจที่จะปลีกมาได้ชั่วระยะ ก็ไม่ได้มาฟังพระสาธยายพระปริตร ได้มาใส่บาตรรับศีลกันบ้าง ก็ยังได้บุญได้กุศลเพิ่มอันนี้เพิ่มปริมาณ และที่บ้านก็สาธยายพระปริตรเกิดสวัสดิมงคลแก่ครอบครัว มันก็แตกต่างกันไป แต่ถ้าจะมามองถึงอานิสงส์ผลบุญกุศลนะโอย เรามาอย่างนี้มันแน่นอน 100% สมบูรณ์ผลจริงๆสมบูรณ์จริงๆแม้แต่อาตมาเองนี่ ไม่ได้บริจาคร่วมแม้แต่บาทเดียว แต่ก็ถือว่าลูกศิษย์ทำก็เหมือนตัวเองทำ แล้วก็ได้ใส่บาตรร่วมกับลูกศิษย์เมื่อเช้านี้ ก็ได้คุยให้พรกับลูกศิษย์ไปตลอดจนจบเหมือนกัน ทำไปตัวเองก็อิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจปลื้มใจปิติใจ ดีอกดีใจกับลูกศิษย์ เราก็ได้บุญได้บารมีลูกศิษย์ก็ได้บุญได้กุศลได้บารมีด้วยอันนี้เป็นอย่างนั้นอันนี้น่าดีใจ และการทำอย่างนี้มันลำบากหรือมันดี มันลำบากยังไง ลำบากเพราะคนนี่ มันหลายจิตหลายใจ แต่อย่างก็พูดกันติดปากติดคอเสมอว่า นานาจิตตังนั่นแหละจิตมันไม่เหมือนกัน ความเห็นไม่เหมือนกันความเข้าใจไม่ถึงกันก็มักจะได้ยินได้ฟังเสมอว่า อะไรบ้านอยู่ที่นี่วัดอยู่ที่นี่ เสือกดันไปทำบุญถึงนู่น ไปทำไมมันเพราะอะไร โง่สิ้นดีงมงาย พระสงฆ์กับพระสงฆ์เหมือนกัน ศีล227เหมือนกัน เรื่องอะไรจะเสือกไปอย่างนั้น ไปอย่างนั้นอันตรายรอบด้าน บางที ยวดยานพาหนะวิ่งไปอาจจะไปทุ่มกันเขา เป็นอันตรายเสียอวัยวะและอาจจะเสียชีวิตด้วย เสี่ยงต่ออันตรายทุกด้าน ทำอยู่ใกล้ๆแต่มันง่ายจะตายไปออกมาแค่นี้ทำแค่นี้ เดินมาก็ได้ไม่ต้องขี่รถได้อยู่ใกล้ๆก็ไม่อยากทำเสือกไม่รู้เรื่อง อันนี้ปากมนุษย์มันพูดกันอยู่ตลอดเวลา เราอย่าเอาปากหูปากหอย ปากกบปากเขียด คนไม่รู้ไม่มีสาระในตัวพูดอย่าไปฟัง ไม่จำเป็นจะต้องฟัง ของเรานี่ เราทำกันนี้ไม่ใช่ทำบุญ เรียกว่าทำกุศล อย่างเขาทำน่ะทำบุญ เขาทำบุญ ถ้ามาอะไรก็ไม่รู้ใส่บาตรก็ใส่ทำก็ทำละหูละตา ไม่ได้ใช้สติปัญญาไม่ได้ใช้โยนิโสมนสิการจองตามความเป็นจริงนั่นเรียกว่าทำบุญ ทำบุญอย่างนี้ได้บุญไม่ได้ทำไมจะไม่ได้ ได้จะเปรียบเทียบได้ยังไงก็เปรียบเทียบได้ บางคนทำบุญประเภทนี้เกิดมาชาตินี้ เขาร่ำรวยมหาศาล มีเงินมีทองมากมาย แต่บางคนไม่รู้จักใช้เงิน บางคนได้เงินมานี่ทรมาน รักษาหวงแหนแต่จะใช้จะกินนี่โอ้ยมาเทียบกับเราแล้วเทียบกันไม่ติด เงินมากมายก่ายกอง น่าจะเสียสละเอาความสุขจากเงินบ้างไม่มีแต่ทุกข์กับทุกข์ อันนี้เขาร่ำรวยจริงแต่เขาไม่ได้ทำบุญหรอกชาตินี้ทำไมถึงไม่ทำ คือจิตใจไม่มีสติปัญญาแล้วไม่มีอุปนิสัยสืบเนื่อง อย่างพวกเราผู้ทำบุญอย่างนี้เป็นผู้ใคร่ครวญแล้วตรองแล้ววิเคราะห์แล้ว จึงทำลงไปเรียกว่าทำกุศล คำว่ากุศลเนี่ยก็เรียกว่ากุศโลบาย เป็นผู้ทำด้วยความแยบคายใช้สติปัญญาโดยรอบคอบเป็นบุญเป็นกุศล กุศลนั้นเนี่ยมันมีนิสัยสืบเนื่องเพราะเป็นผู้ใช้สติปัญญา เกิดมาชาติใดจะยากจะจนก็ตาม หรือเกิดมาชาติใดจะมีสมบัติมากมายก็ดี จะต้องทุ่มเทเสียสละสมบัตินั้นในทางที่ควร คือสะสมบุญกุศล พยายามปลีกตัวแสวงหาความดี อาศัยปัจจัยบุญกุศลมันสร้างขึ้นให้ บุญเบื้องหลังอ่ะ มันสร้างขึ้นให้เหมือนปัจจุบันนี้เราอยู่นี่ เบื้องหลังของเรานั่นเนี่ยเบื้องหลังของเราสนับสนุนอยู่ นะปัจจุบันที่กำลังทำอยู่นี้ก็สนับสนุนบ้างแต่น้อย เรามีความเป็นอยู่เวลานี้ ตาไม่บอดหูไม่หนวก อวัยวะสมบูรณ์มีสติปัญญาอย่างดีฐานะความเป็นอยู่พอปลีกตัวมาทำความดีได้นั่นคือเบื้องหลังสนับสนุนมา เขาเรียกว่าบุญทุนเบื้องหลังหรือบุญเบื้องหลังสนับสนุนมา อันนี้เป็นอย่างนั้น ทีนี้ในเมื่อบุญเบื้องหลังสนับสนุนมา ถ้าเกิดไปทำต่อก็เหมือนพวกเขาเหล่านั้น ทำบุญอย่างเดียวไม่ได้ทำกุศล ก็ไม่มีอะไรเป็นนิสัยที่สืบเนื่องต่อเขาก็กินแต่ทรัพย์สมบัติเก่าๆเวลาเขาตายไปแล้วเกิดมาชาติใหม่เป็นคนจนไม่มีอะไรกินกันต่อไปแล้วลำบากต้องรับจ้างหามื้อกินมื้อ อย่างพวกเรานี่ พวกเราไม่ประมาท ถึงแม้ฐานะความเป็นอยู่ของเราจะแค่นี้ พวกเราก็ไม่ประมาท พวกเราก็พยายามเอาสิ่งที่พวกเราแสวงหามาได้ด้วยความบริสุทธิ์ มาแลกก็บุญกุศลไว้เพื่อชาติต่อไปแล้วก็ทุ่มของเราเทของเรามีนิสัยมันเนื่องมันสืบมาเรียกว่าผู้ไม่ประมาท เปรียบเสมือนชาวนา พอทำนาแล้วโอ้โหขึ้นยุ่งเลยเต็มยุ่งเหลือหลาย ข้าวเราเยอะไม่ต้องทำแล้วนะหยุด พอปีนี้รับทานไปรับผ่านไปหมด อาปีหน้าล่ะไม่จะทำมันก็ไม่มีในเมื่อมันไม่มีล่ะเราก็ต้องไปหารับจ้างรับวานกินกันชั้นใดก็เหมือนกัน ปัจจุบันนี้ ของเก่าสนับสนุนมา ถ้าเราไม่ทำของใหม่เพื่อชาติต่อไปก็เหมือนกันนั่นแหละอันนี้พอนี้ก็ขอให้ตั้งใจ เชื่อเหลือเกินว่าพวกเราผู้สร้าง กุศลกิจเนี่ย หรือกุศลเจตนาอันดีที่ทำลงไปต้องใช้ควรตรองวิเคราะห์ ถึงเนื้อนาบุญอันประเสริฐอยู่ที่ไหนเสียสละทุ่มเทนี้ย่อมเป็นนิสัยสืบเนื่อง แม้ว่าจะไปตกอยู่แห่งหนตำบลใด ก็ไม่ หลงไหลไม่หลงไหลหมายความว่าไม่หลงไม่ลืมความดีไม่หลงไหลไปในทางชั่ว พระพุทธเจ้าจึงมีบาลีว่าอย่างชัดเจนว่า อมุนโหกลังกโลนตี ผู้ทำความดีแล้วด้วยสติปัญญาอันงาม ย่อมเป็นผู้ไม่หลงตาย หรือไม่หลงไหลไปในทางที่ชั่วและไม่หลงลืมในบุญกุศลที่กระทำไว้ทุกอันในวันจะจากล่าง สามารถรวบรวมตะล่อมความดีเหล่านั้นมาไว้ในหัวอก ในเมื่อจุติต่ำที่สุดสุคติภพสวรรค์ชั้นกลางพรหมโลกสูงสุดพระนิพพานแน่นอนของผู้นั้นอันนี้เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นพวกเราทุกท่านทุกคนตั้งอกตั้งใจกัน ตั้งอกตั้งใจให้ดีชาตินี้เป็นอย่างนี้แหละ บุญทุนเบื้องหลังของเรามาขนาดไหน เราเกิดเป็นคนมากี่แสนชาติแล้วถึงได้เป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดเป็นคนมาชาติเดียวปับปับเปื่อแล้วเลือน หรือเกิดเป็นคนมาชาติเดียวก็ดุเกิดเป็นคนมาน้อยชาติก็ดุทำไมดุ นิสัยสัตว์เดรัจฉานมันฝังมามันติดมา สัตว์เดรัจฉานเห็นแก่ตัวดุ สัตว์เดรัจฉานชอบกัดกันชอบใช้กำลังเข้าประหัตประหารกันแย่งกันชิงกัน อันนั้นก็เรียกว่าเยี่ยงอย่างสัตว์เดรัจฉาน ผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ใหม่ๆ นิสัยสัตว์เดรัจฉานมันมากก็เอาละเอาเปรียบคนอื่นกดขี่ข่มเหงคนอื่น ดุดันอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นมันเห็นได้ชัด อย่างพวกเรานี่มีความโอบอ้อมอารีต่อกัน มีความรักกันนับถือกันในเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย พร้อมทั้งลูกพ่อเดียวกันนี่มองเห็นหน้ากันก็ชอบใจกันดีใจกันวิ่งก็จับมือถือแขนเข้าวิ่งก็ไปยกมือกราบมือไหว้กันแสดงความดีอกดีใจอันเนี้ยมองดูลึกๆสิอะไรทำให้เรานี่มีความอ่อนน้อม อะไรความดุดันทั้งหลายทั้งปวงหมดไปได้ อันเนี้ยเรามองดูเถอะ ถ้าเราไม่ใช่เกิดมาเป็นมนุษย์หลายชาติ ไม่ได้สร้างบารมีไม่เคยจากศาสนาเจอศาสนามาแล้วทำไมสิ่งเหล่านั้นมันจะลดละมันไม่ลดหรอก มันก็เต็มอัดแน่นอยู่นั่นแหละไอ้นิสัยสัตว์เดรัจฉานนั่นนะแต่นี้นิสัยสัตว์เดรัจฉานมันหมดไปแล้วหมดไปหมดไปมีแต่ความเป็นมนุษย์ มนุษย์แปลว่าผู้มีจิตใจอันสูง มีความอบอ้อมอารีต่อกันมีความรักกันเอ็นดูกันสงเคราะห์กัน มีการชวนกันสร้างความดีเท่านั้น อันเนี้ย พวกเราเป็นมนุษย์มาสืบเนื่องจนนิสัยของสัตว์หมด มีแต่นิสัยของความเป็นมนุษย์ อย่างสมบูรณ์อยู่เท่านั้นและมนุษย์ก็ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่มนุษย์ผู้มีศีลธรรมมนุษย์ผู้มีบารมีมีทานศีลภาวนาอบรมไว้ดีแล้วอันนี้เป็นอย่างนั้นนะอันนี้ โอ้ยมันเสร็จแล้วนี่นะแม่ได้ยินเสียงปองแบงโนเขาไม่เสร็จด้วยเอาละไม่ต้องเอวังสันนิบาตยะถายะถายะถา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังพลัง